สวัสดีค่ะพี่รันเองค่ะ
น้องก็สวยน้องก็
ขอบคุณมากนะคะทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ วันนี้ก็จะเอาคลิปน้องกีตาร์กับน้องอุ๋งอิ๋งมาให้ดูกันนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนเป็นบางช่วงบางตอนแค่นั้นเองนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งกับน้อง
หนูกับเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งแหน่
อ่า น้องกีตาร์
แม่ค่ะพ่อไลฟ์สดแต่ว่าพ่อถ่ายเป็นเป็นคลิปเป็นตัดเป็นคลิป
แชมป์ยี่สิบเจ็ดสมัย แล้วนี่ บอสโจก็สัมภาษณ์อยู่ค่ะ ขออนุญาตเอามาลงนะคะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้ได้ชมความน่ารักนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องกีตาร์นะคะ น่ารักเป็นธรรมชาติมากนะคะ และน้องกีตาร์ก็เสียงดีมากเลยค่ะ ก็ถึงว่าได้แชมป์ตั้ง ยี่สิบเจ็ด สมัยเนาะ ช่วยไปรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลัง
เอ่อตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีผลงานค่ะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงการแข่งขันอยู่ค่ะ
ใจกันนะคะ พี่รันเป็นเอฟ ซีน้องอิงนะคะพี่รันนะจ๊ะเอฟ
ก็ต้องอ่าถ่ายรายการไปก่อนค่ะ
ซีน้องอิงค่ะ น่ารักมากเลย ก็เอามาให้ชมให้ให้ให้ดูกันนะคะ บางช่วงบางตอนแค่นั้นเอง
อิงครับอ่าวันนี้ตื่นเต้น
บอสโจสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
นะครับอุ้งอิงนี่เคยประกวดร้องเพลงนี่จักจักเทียลูกแต่ว่ารายการใหญ่นี่บ่ได้ไปเนาะ
อืม
บ่ค่ะ <laughs> ใช่ว่าจะไปของ
มีแต่โชว์ของโรงเรียนนี่ซื้อ
น้องอิงกับน้องกีตาร์แล้วก็บอสโจ
มื้อนี้ร้องเพลงกันเพลงยังก่อน
ผาแดงของน้องค่ะผาแดงของน้อง
คิดพ่อมือแรก
ผาแดงนางอ้าย
อุ้งอิงมาสมัครกับร้องเพลงนี่ล่ะ
อ๋อแม่นบ่ค่ะ
แมนวันที่มาสมัครออดิชั่นจะร้องสองเพลง
อ๋อแม่นแม่นค่ะหนูจำได้แล้วหนูจำได้แล้ว
ผาแดงของของของน้อง
ผาแดงของน้องกับฮักลาที่ผาแต้มแม่นบ่
เอ่อฮักล่านี่เพิ่นไปร้องบนเวที
รักลาที่ผาแต้ม
ค่ะ
เพิ่นมาร้องข้างล่างสิเป็นผาแดงของน้อง
อ๋อค่ะ
ข้างบนรักลาที่ผาแต้มข้างล่างก็ผาแดงนาง
สุดยอดเลยอะ
เพิ่นเต้นเต้นนะครับเงาเสียงพี่ไต่อรไทยนะครับสุดยอดอีหลีนะครับ
อ้าย น้องกีตาร์ค่ะน้องกีตาร์
บนเวทีมือนี้ นะครับเอฟซี
แชมป์
หลาย
ยี่สิบเจ็ดสมัย
เยี่ยมแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้กำลังใจ
ยังครองแชมป์อยู่เลย
นะครับ ไลน์นี้คุ้มมาก เอฟ ซีขอบคุณแฟนๆทางทางไลฟ์สดสาวหน่อยใน
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอฟ ซี สาวหน่อยที่
ขอบคุณหลายๆค่ะน่ารักมากเลย
ขอบคุณแฟน ค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดด้วยค่ะอ่ามื้อนี้ก็
ไลฟ์สดในกลุ่ม
หลายแห้งค่ะไลฟ์สดในกลุ่มปิดพร้อม
ครับแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปหลุดออกไปเพลงที่ feat กันห้ามดราม่าเพราะให้ไปไม่ให้เป็นการเปรียบเทียบว่าคนนั้นร้องดีคนนี้ร้องไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเราจัดขึ้นให้น้องๆไป feat กันเพื่อให้ความสุขสร้างความสุข
ถูกต้องค่ะ
บนเวทีสาวน้อยเพชรแพง
น้องกีตาร์น้องอิงก็มี
วันนี้ต้องขอบคุณไปยังผู้จัดการนะครับพี่จุ๋มนะครับวันนี้ผู้ดูแล
เสียงคนละแบบ น้องกีตาร์ก็เสียงใสหวานน้องอิงก็เสียงก้องกังวาน
นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยัง นะครับทีมทีมผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่ให้เกียรติน้องมาขึ้นเวทีวันนี้
สุดยอดมากเลย
ค่ะ
ดีใจหลายนะครับมียังฝากไปถึงพี่น้องทางบ้านวะ
ก็ฝากอ่าขอกำลังแรงใจเด้อให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านซอยเชียร์นะคะซอยสนับสนุนหนูแหน่เด้อค่ะขอฝากชื่อฝากเสียงแหน่เด้อ
ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในช่วงยี่สิบเจ็ดสมัย
อ่า ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ตกรอบเนาะคือยี่สิบเจ็ดแล้วก็จะ
ค่ะ อ่าก็แข่งไปเรื่อยๆค่ะ
จะใช้กับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปเรื่อยๆว้าว
ขอบคุณพ่อโจด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องครับ
น้องเขาเป็น
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดสมัยต่อไปพี่น้องต้อง
แชมป์ยี่สิบเจ็ดสมัยค่ะ สุดยอดมากน้องกีตาร์นะคะ
ดันฮอดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเพื่อละไปเรื่อยๆแล้วคิดฮอดผมคิดฮอดผู้หนึ่งครับ เห็นเห็นน้องกีตาร์แล้วคิดถึงอีกศิลปินหนึ่งคน
ผู้ไหนเนาะ
ที่มาขึ้นเวทีสาวน้อยก็คือ น้องแอมชนทิชา
อ๋อน้องแอม
อ่าน้องแอมชนทิชาอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่มาสร้างความสุขบนเวทีสาวน้อยแพงแรกๆแบบนี้แหละมาเหมือนกันคล้ายๆกันกันกับกับพี่กีตาร์เนาะมาตอนนั้นคือน้องแอมบ่ท่านได้ปั่นไหนบ่ท่านได้บ่ท่านได้ดังปั่นไหนก็แค่ขึ้นเป็นศิลปินประกวดขึ้นกัน พอมายืนเวทีสาวน้อยแพงเรา เอฟ ซี สาวน้อยแบบกระพือกระพือข่าวแล้วโซเชียลสาวน้อยกระพือข่าว เออ วันนี้ช่องสาวน้อยแพงบ่แม่นหน่อยช่องวันนี้กระพือข่าวเจอกันไปโอ้ยแอม แอมเริ่มแบบมีชื่อเสียงปังขึ้นมาอีกในฐานเสียงของหมอลำเนาะฐานเสียงอีสาน นะครับ จนไปล่ำบ้านไหนจนเขาเจ้ามาถามหัวหน้าตัวหานุ่มโจว่า น้องแอมมาบอ นึกว่าแอมชนทิชาเป็นศิลปินสาวน้อยไปแล้วจนว่าน้องเขาเขาแกมมี่แล้วครับพี่น้องครับสะดอกเออแล้ววันนี้นะครับ ศิลปิน
สถานที่สวยงามมากค่ะ
คุณภาพ ศิลปประกวดอีกหนึ่งท่านได้มีโอกาสมา
นี่เล่นที่ ชลบุรีนะคะตลาดนินจา
ยืนบนเวทีวันนี้ พอโจไปฟังแล้ว สะออนเนื้อเสียง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เสียงดี
ขอบคุณ
เสียงเพราะขนาดเบ้ากับเป็นคล้ายๆพี่ไต้อรไทย สมกับเป็นเงาเสียงพี่ไต้อรไทยผมนี่มักอยู่แล้วครับมักเงาเสียงพี่ไต้อรไทยครับ
เงาเสียงน้องต่ายอรทัยแต่อุ๋งอิ๋งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะน้องอิงของเราเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ
สุดยอด ดีใจ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน มือแรงครับ มือแรงวันที่สองพคหกหก พบสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่สามแยกพระประแดงเป็นมือสุดท้ายของรอบนี้ครับทุกวันเราอัญญะเต็มที่เลย
อันยะเต็มที่เลยค่ะ
มือนี้กับอัญญะแล้วก็มืออื่นพี่น้องครับพี่น้องกทมพี่น้องสมุทรปราการครับขอกำลังใจมาส่งกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าทิ้งอย่าป่าสาวน้อยวันนี้ขอบคุณน้องกีตาร์นิพาพรอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
มีอะไรจะพูดกับพี่ท้ายสุดมีอะไรจะพี่กีตาร์มีอะไรจะฝากน้องในการที่เป็นศิลปิน
ค่ะก็ดีใจนำน้องนะคะเพิ่นมี เอ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายแฮงมีคนฮักหลายหนูก็อยากอวยพรให้น้องนะคะเดินทางสายนี้ให้แบบไปสุดๆเลยค่ะขอให้ดังๆปังๆเด้อ
สาธุจ้า
ลากะขอให้พี่ประสบความสำเร็จนะคะ
ด้วย
อุ้ยน่ารักมากเลย
และเป็นแชมป์ของสมัยสมัยเลย ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ดีใจครับครับเสร็จจากนี้ครับพ่อโจกับผู้หญิง ก็จะเดินทาง ไปพักผ่อนเพื่อ
พรุ่งนี้
วันนี้จะไปร่วมรายการโจ๊กตัดโจ๊ก
จกตัดจก
ของเวิร์กพอย นะครับ พอกับลูกนะครับไปร่วมรายการโจ๊กตัดโจ๊กพี่น้องเป็นกำลังใจให้ได้สิ on air มือเลยกันจังว่ากันแล้วก็ของผู้หญิงไปรายการซูเปอร์เทนมาเมื่อวานเมื่อก่อนเดี๋ยวจะ on air on air วันไหนพี่น้องโปรดติดตามกันแล้วกันครับฝากพี่น้องอย่าลืม เข้ากลุ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับเมืองอย่าหลังมือนี้ได้สำหรับคนที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มแล้วก็ค่ำนี้ ส่งสาวน้อยเพชรแพงกลับอีสานเป็นมือสุดท้ายของรอบนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณผลงานเพลงไม่ล่าสุดหนึ่งเขาให้พ่อแน่ นะครับทุกแช่
ฝากติดตามด้วยนะคะนึ่งข้าวให้พ่อแน่
ทุกกำลังใจกันแล้วกันรู้ดีมีแห้ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงอย่าถิ่มอย่าป่าสาวน้อยเพชรแพงนี่ครับเด้อขอบคุณกระนำแกะนะครับแล้วก็บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงพี่น้องที่ร่วม นะครับซื้อบัตรจองตั๋วอุดหนุนสนับสนุนบัตรออนไลน์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
The First Step
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเรา แล้วก็น้องกีตาร์นะคะแซมแชมป์ยี่สิบเจ็ด สมัยของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของบอสโจสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิงกับน้องกีตาร์นะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็ วันที่สองน้องอิงก็จะไปออกรายการกับบอสโจนะคะ อ่าโจ๊กตัดโจ๊กของ Workpoint นะคะ เราก็จะให้กำลังใจแล้วก็ติดตามน้องอิงตลอดไปค่ะ เป็น เอฟ ซี น้องอิงตลอดไปเลยค่ะ แล้วจะให้กำลังใจน้องอิงเพชรบ้านแพงของเราตลอดไปนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลก แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยนะคะ สุดยอดมากค่ะน้องอิงของเรานะคะ love love รักๆค่ะ รักและเป็นห่วงเสมอนะคะ ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นก็ยังให้กำลังใจอยู่เสมอ ถ้าได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ก็จะได้เข้าไปหาไปเยี่ยมไปเยียนนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอิงของเรานะคะ ก็หวังว่า น้องของอิงของเราจะดังแล้วก็จะเป็นราชินีหมอลำแล้วก็ ดูแลน้องลำลำเพลินลำแพน เป็นสามใบเถาคู่ขวัญขวัญใจ คนไทยทั่วโลกต่อไปนะคะพี่รันก็จะสู้ๆเช่นกันค่ะ จะเอาสิ่งดีๆงามๆของอุ๋งอิงแล้วก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมาพูดคุยให้ให้ให้รับชมรับฟังทุกคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ love love